ไม่มีอำนาจใดในโลกหล้า ผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญ ไม่มีใครล้ำเลิศน่าเทิดทูน ประชาชนสมบูรณ์นิรันดร์ไป เมื่อยืนหยัดต่อสู้ผู้กดขี่ ประชาชนย่อมมีชีวิตใหม่ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน และสองวรรคสุดท้ายเป็นวรรคทองนะฮะ เมื่อท้องฟ้าสีทองผ่องอำไพ ประชาชนย่อมเป็นใหญ่ในแผ่นดิน และวันนี้ฟ้าสีทองของประชาชนมาหรือยัง แล้วแต่ว่าถามใครคำตอบแตกต่างกันไป แต่สำหรับคุณภูมิธรรมเวชยชัย เมื่อวันนี้ก้าวเข้าสู่ผู้มีอำนาจทางการเมืองนะฮะฟ้าสีทองที่เห็นกับฟ้าสีทอง